เถียงอะ เถียงอะ เถียงเถียง ปานปาน ปาน
บ้านกันนี่แหละ ว่าจะเปลี่ยนใช่ไหม ว่าจะเปลี่ยนใช่ไหม
กลัวผมเหนื่อยไงป๋า ไอ้โดนโดนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงขออาศัยบารมีหน่อยสิ
ไปแล้ว
อยู่เถียง
ไอ้ตัวใหญ่ไปแล้ว
เออ
ไอ้ตัวใหญ่ไปแล้ว
ฮะตัวนี้แหละ แถ เข้าไปข้างในนู่น
กดขึ้นมา กดขึ้นมา กดดิ
กดนู่นเถียงเถียงเถียง เถียงเถียงเถียงเออ หมูหมูเอาป๋า เขาท้องเขาท้อง อยู่ เอออย่างนี้สิ
ท้องครับท้อง
ไม่ต้องหรอกป๋าค่อยๆเอา ค่อยๆเลี้ยงเอาป๋า ตัวใหญ่
ก็ไม่ขึ้นแล้ว
เออโอ้โอ้
สวิงบ้างสวิง
เดี๋ยวอาซอยเห็นตัวก่อน
เป็นเบอร์ใหญ่นี่มันเบอร์ 7นู่น
ได้อยู่เนี่ยตัวมันใหญ่
ได้อยู่ ไม่
โอ้หลุม
เออไปในเป้าด้วย
ป๋าไม่ดูกำลังตัวเองเลย
ช้อนไหม
มาแล้วขาวๆ เก๋า เก๋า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 
แล้วสวิง
โอ้ไอชอน ไอชอน มันพันกับใครไม่รู้
เขาแหละ
ฮะ พันตัวเองเหรอไอช่อนไอช่อนไอช่อน ว่าแล้วทำไมมันเสียง
เสียบเลย
ไอช่อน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  ดันขึ้นอีกหน่อยอะป๋า
ขาดล็อกป๋าขึ้นมาเถอะ
ไอช่อน มันเกี่ยวหางอะ โอ้ โอเค แล้วมันเกี่ยวอะไรไม่รู้น่ะเกี่ยวของใครอ่ะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตัวเอง
เดี๋ยว
ป๋าระวังมือครับช่อนยังอยู่
ป๋าใจเย็นเดี๋ยวออกมา
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่มันเกี่ยว
เกี่ยวกี่ตัววะเนี่ย
เกี่ยวขั้นไหนไม่รู้น่ะ ไม่มีนะ ของผมเอาขึ้นหมดแล้ว
ชิดไม่ถ่ายรูปล่ะ
นี่ไง
ไปทั้งคันเลยดิเอาไปทั้งคันเลยเนี่ยเอาทั้งคันเลย
อ่ะป๋า
ขออย่าวางพื้นนะครับ
ป๋า ป๋าป๋าลุก
นี่ของฉันยังอยู่
นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยวไปตี
มี ยี่ยายา เออมาจับไปแป๊บนะแล้วก็ลงเรียบร้อยแล้วเออป๋าหิ้วปีกหิ้วปีกป๋าระวังป๋าแก้มนะป๋า เออ ลวงใครลวงมัน นี่ ป๋าเราครับสำเร็จแล้ว ว้าว
ตัวแรกในชีวิตนะเว้ย
<laughs> แล้วก็จะมีตัวต่อไปแหม
แต่เราเคยได้ตัวเล็กแล้ว
อ๋อจะได้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวเนี้ยตัวใหญ่ เคยได้อยากมีใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้อีก
มี20 โลกว่า จ๋าที่จะมีติดของ แค่นี้ที่จะ
เฮ้ยเอาลงเลยเปล่า